อ่ะก็กลับสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้านะอาทุกคนนะครับผมวันนี้วันที่เก้าก็ลาวพัฒนาเนาะ อ่า เมื่อวานนี่ ผมลง ใครยังไม่ได้ดูสูตร จับคู่หวยลาวนะครับนะซึ่ง สูตรเนี้ยผมใช้อยู่แล้วก็เป็นสูตรที่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะบางบางงวดอย่างงวดนี้ก็ เจ็ดศูนย์สามเก้านะครับคือถ้าจับหมดบินไปกลับเนี่ยมันมาได้บนล่างทีนี้ก็ ผมหาสูตรเด่นมาตัด นะครับมันอย่างวันนี้มันได้ห้ากับสามใช่ปะ นะก็เป็นเด่นที่สามเนาะเพราะว่าห้าไม่มีก็ เข้าคู่ชุดสามเก้า นะเนี่ยเอาสองตัวมาตัดคือถ้าจะให้มันน้อยก็เอาสองตัวนี้มาตัด ก็เลือกเอาเฉพาะที่มีห้ากับสามอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลือกเอาเฉพาะที่มี เด่นห้ากับสามอย่างเงี้ยก็จะมีห้า สามไม่มีใช่ไหมก็จะเข้าคู่ห้า แปดเลย งวดนี้ได้เด่นศูนย์กับแปดก็เลือกคู่ชุดที่มีศูนย์มีแปดนะครับอันนี้ทั้งสองสูตรมีสูตรนี้มีแปดทั้งสองสูตรเลยแล้วก็ศูนย์สูตรเดียว นะเข้าคู่ชุดศูนย์ แปด แปด ศูนย์ งวดนี้ได้เก้ากับเจ็ดตัวเด่นก็เลือกที่มีเก้ากับเจ็ดเป็นตัวเด่นจับคู่กับตัวอื่นนะครับ เข้าคู่ชุดเจ็ด สี่ล่าง งวดนี้มันได้เด่นตัวนี้ครับอ่าสูตรมาได้สอง สาม สี่ ห้า หกกับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ได้เด่นห้ากับสามทีนี้ว่าจะเลือกเด่นอะไร นะครับเด่น ตัวไหนเด่นที่สุด ผมเลือกเด่นตัวนี้นะครับเด่นที่สุด นะรอบนี้ก็ให้ไปเลย เด่นที่ สาม รองห้าครับ นะครับตอนนี้คู่ชุดมันมีทั้งสามทั้งห้าเสียดายนะครับมันก็มีสองตัวจับคู่ชุดเนี่ย สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม เนี่ยสอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สองนี่ มันก็จะได้แค่นี้ผมจะเอา ชุดที่มีห้ากับสาม ไปเป็นชุดสรุปนะครับก็มีโอกาสมาไม่บนก็ล่างชุดหนึ่งแน่นอนอย่างน้อยชุดหนึ่งนะครับ ถ้าโชคดีเข้าทั้งบนทั้งล่างก็ดีไปแต่มองดูแล้วอาจจะมาแค่ ชุดเดียวเพราะว่าตัวเลขมันมันไม่สูง ปกติมันจะต้องมีเจ็ด แปด เก้ามาด้วยเพราะว่า เจ็ด แปด เก้าตอนนี้มันไม่หลุดนะครับ มันจะต้องมีเจ็ด แปด เก้า มามองดูแล้วอันนี้อาจจะมาบน เจ็ด แปด เก้าอาจจะมาล่างอะไรประมาณนี้เหมือนงวดที่แล้วก็คือเจ็ด สี่ สาม ศูนย์เนี่ยเนาะ โอเคทีนี้มาดูชุดสรุปกัน อย่างรอบที่แล้วก็เข้าแค่เลขตารางนะครับ หลังจากที่เข้าสองตัวบนล่างล่าสุด หลุดนะครับตัวเจาะเข้าแค่เลขในตารางอย่างเดียวนะครับ เลขตารางสามศูนย์ศูนย์สาม อันทีนี้มาดูเลขในตารางดีกว่าเลขในตารางผมก็เลือกจากตรงนี้ไปเลยนะครับว่ามี อะไรก็จะมีห้าตัวหนึ่งตัวที่เด่นอ่ะ สามนะครับแล้วก็จะมี ศูนย์นะครับ สอง แปด นี่มาจาก เก้า นะผมว่า ชุดนี้น่าจะ เป็นชุดที่จะมาประกบได้นะครับ ศูนย์ สาม สอง เก้า แปด ห้า อันนี้ผมเลือกจากสูตรอื่นมาด้วยนะครับ สูตรเนี้ยถ้า มันก็จะมีศูนย์ไม่ได้เลือกหนึ่งไปนะครับก็มองดูแล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์มาไหมหนึ่งก็มีอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วันนี้ <laughs> ผมกลัวเบิ้ลมากกว่าเด่นบนมันได้อะไร เด่นบนรอบนี้นะมันจะได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเลขต่ำนะครับร้อยจะตกที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับร้อยสี่ตัวเนี้ย รอบที่แล้วเข้าสี่นะครับเข้าตัวสุดท้ายเลยเลขสี่ ผมไปเน้นที่สองกับสามมันมาสี่นะครับ นี่ร้อยชุดเต็มได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ทีนี้เด่นสองตัวผมก็เลือกจากห้า สามนะครับ เด่นที่ สามกับห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี สาม กับห้านะครับวันนี้ อ่ะสามกับห้าน่าจะมานะ เด่นที่สุดนะผมขอเลือกเลขสามก็แล้วกันนะครับผมฟันเลขสามวันนี้ คิดว่าเลขสามน่าจะลอยลำนะครับจากสูตรอีกสูตรหนึ่งมันมีแปด เก้า สอง สามก็ชนที่สามนะครับ วันนี้ผมเลือกเลขสามซึ่งมาดีตอนนี้ เออเลขสาม <laughs> อ่ะทีนี้มาดูชุดสองตัวชุดสองตัวก็เลือกจากตรงนี้เลยนะครับ มาสิบชุดนะครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม เลือกจากตรงนี้เลยนะครับ สี่ สาม หก สามเนี่ยมาจากตรงนี้ให้หมดนะครับมีสามกับ เอ่อแล้วก็ห้านะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม นะครับอันนี้ผมเลือกมาหมดเลยนะที่มี นะถ้ามันไม่มีห้าผมก็จะเลือกแต่สามไปนะสูตรนี้ผมจะใช้ตลอดก็แล้วกันนะครับก็เอาสูตรนี้แล้วก็เลือก เอาสูตรเด่นสองตัวนี้มาตัดถ้าเกิดตรงเนี้ยมันมา เข้ากับตัวเนี้ยยังไงก็ต้องมีห้ากับสามนะครับผมเน้นที่สุดเลขสาม ลองห้านะครับผมยกเลขสามเด่นที่สุดวันนี้ ชุดสามตัวนะครับวางไปที่ ศูนย์สามสอง ศูนย์ สามสาม ศูนย์สามสองศูนย์สามสาม ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสาม นะครับ ก็จะมี แปด สาม สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดสามสามเบิ้ล <laughs> เออ แปดสามสองแปดสามสามนะครับ ประมาณนี้ ผมเลือกอยู่ประมาณนี้เรามองดูแล้วนะครับก็สวย โอเค ใครชอบนอกเหนือจากนี้ก็ลอง ไปจับวินดูเอาเองนะครับว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ อืม นี่แหละ อ่าทีนี้มาดูชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัวผมวางไปที่ แปดศูนย์ สามสอง แปดศูนย์ สามสามวันนี้ระวังเบิ้ลด้วยนะครับ แปดศูนย์ห้าสาม แปดศูนย์ห้าสาม อะไรอีก อีกชุดหนึ่งอ่ะ มองไปที่ แปดศูนย์สามสองแปดศูนย์สามสามแปดศูนย์ห้าสาม เก้าศูนย์ สามสอง เลือกอยู่ประมาณนี้นะครับ เก้าศูนย์สามสองโอเคสวยงาม อืม สี่ชุดพอ ทีนี้มาดูตัวเด่น นะครับ ตัวเด่นวันนี้ผมเลือกเลขสามนะครับ สามสามเบิ้ล สามสอง ห้าสาม ห้าสอง สามศูนย์ตัวเดิม สี่สาม หกสาม สามศูนย์ตัวเดิมครับ นะครับ สามศูนย์ สามสอง สามสาม ห้าสอง ห้าสาม วันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกชุดหนึ่งถ้ามองเด่นนะครับ ก็ระวัง สาม สี่ สาม เลขพี่น้องครับผม วันนั้นออก เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ อาจจะออกตัวเดิม สี่ สาม แล้วอะไรจะ สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม อ่ะ <laughs> เออ เนี่ยเด่นบนดูดิ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่งไหม สามอะไร เดี๋ยวนะ ถ้า หก สาม เป็นไปได้ไหม ผมชอบเนี่ยประมาณ สาม สองนี่แหละ สาม สอง สาม สาม ห้า สอง ห้า สาม เดี๋ยวนะ ขอดูอีกสูตรหนึ่งนะ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นชุด ห้า สอง ไปแล้ว ห้า สาม ไปแล้ว สอง สาม ไปแล้ว อืม โอเค ขอเลือกแค่นี้ ชอบแค่นี้ <laughs> จริง ก็ระวัง สาม หนึ่ง กันแล้วกัน ไอตัวที่ไม่เน้นนะ เกิดเขาอยากมาแบบ สาม หนึ่ง นะครับ ผมไม่ได้จับ สาม ตัวให้นะ แต่ก็แต่ว่ามอง สาม นะครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ห้า สอง ห้า สาม ห้า ที่ชอบก็คือ ห้า สอง กับ ห้า สาม นะครับ โอเค วันนี้ผมเลือกเลข สาม เด่นที่สุดนะครับ คิดว่า เลข สาม น่าจะ ลอยลำเข้าวินนะครับ ระวังเบิ้ลนะวันนี้ นะผมให้เลข สาม เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ อ่า นี่แหละ โอเคนะ จัดให้ สี่ ชุดพอ นี่ อันนี้ผมเลือกจากตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็คือเด่น ห้า กับ สาม วันนี้เลือกเลข สาม นะครับ เลข สาม เด่นที่สุดนะครับ เด่นมากกว่า ห้า นะ วันนี้ผมคิดว่า สาม ลอยลำครับ ชน สาม วันนี้ อ่า ถ้าใครชอบ สาม นะครับ ศูนย์ สาม สาม แปด สาม สาม แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง เออ นี่ เคยมีศูนย์กบประกบกับ สาม วันนี้ชอบมากเลย หลักร้อยชอบอะไร วันนี้ผมชอบเลขศูนย์นะครับ หลักร้อย ผมคิดว่าน่าจะมาต่อ เลขไม่หลุดคือ เจ็ด แปด เก้า นะครับ เลขไม่หลุดก็คือมันจะต้องมี เจ็ด แปด เก้า ด้วย ผมพูดหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ลงไว้นะครับ ลงทุกรอบ เจ็ด แปด เก้า น่าจะมีนะครับ นะ ก็คือจะต้องมีสักตัวหนึ่งติดมา อันนี้นะครับ เลข เดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นนิดนึง อันนี้คือเลขไม่น่าหลุดนะครับ ก็คือน่าจะติดมาด้วย เจ็ด แปด เก้า ครับ สามตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมถึงเอา แปด กับ เก้า มาไว้ตรงนี้ มองว่า แปด เด่นที่สุด ระหว่างเจ็ด แปด เก้ามองที่แปดนะครับรอบนี้อาจจะเป็นแปด แปดอะไรนี่แหละมาอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ใครชื่นชอบก็ ลองมองดูตามนี้นะครับวันนี้เลือกจากสูตรมาทั้งหมดเลยนะครับ เลือกจากสูตรที่ชนกับห้าสาม วันนี้ฟันสามลองห้าครับ